ก่อนอื่นขอเชิญชวนพี่น้องเกษตรกรท่านใดพอมีหลักทรัพย์บริจาคช่วยเหลือโรงพยาบาลสงฆ์ช่วยเหลือพระภิกษุสงฆ์อาพาธ บริจาคช่วยเหลือโรงพยาบาลทั่วไปเช่นมูลที่โรงพยาบาลเด็กมูลที่โรงพยาบาลรามาธิบดี ช่วยเหลือผู้ป่วยยากไร้ผู้ป่วยอนาถาที่อยู่ในความรับผิดชอบของโรงพยาบาลเหล่านี้ ท่านใดประสงค์บริจาคสามารถบริจาคผ่านบัญชีใต้คลิปที่ผมแนบไว้ของโรงพยาบาลโดยตรงได้เลยนะครับท่านใดประสงค์บริจาคผ่านโทรศัพท์มือถือกดดอกจันเก้าแปดสี่ดอกจันหนึ่งศูนย์ศูนย์สี่เหลี่ยมกดโทรออกบริจาคครั้งละหนึ่งร้อยบาททุกเครือข่ายมือถือเพื่อสมทบทุนสร้างตึกผู้สูงอายุของโรงพยาบาลศิริราชก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านไว้ณที่นี้ด้วย สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรทุกท่านครับ วันนี้เราคุยกันเรื่อง กำมะถันที่ใช้ในการป้องกันกำจัดโรคพืช ตัวนี้ใช้ในการป้องกันกำจัดอะไรกันบ้างนะครับ สำหรับตัวกำมะถันที่เราใช้ในปัจจุบันนี้เนี่ยนะครับมันก็มีหลายยี่ห้อหลายบริษัท แต่จะขอเลือกของบริษัทโซตัสมาเล่าสู่กันฟังซึ่ง นะครับกำมะถัน ทุกบริษัทเนี่ยที่ใช้ในทางการเกษตรเนี่ยจะมีคุณสมบัติในการใช้เหมือนกันแต่อาจจะอนุภาคขนาด เป็นแบบเป็นผงเป็นเม็ดอะไรก็ว่ากันไปแล้วแต่บริษัทแต่คุณสมบัติมันเหมือนกัน คือใช้ในการกำจัดสองตัวนี้นะครับ ก็คืออะไรครับ ป้องกันกำจัดไรศัตรูพืชและ โรคพืช ใช้สำหรับกำจัดสองตัวนี้นะครับ เพราะนั้น ถ้าผมพูดถึงเรื่องกำมะถันในวันนี้เนี่ยที่ใช้ในทาง พืชของเราเนี่ยก็จะพูดถึงเรื่อง การใช้กำมะถันในด้านการป้องกันกำจัดไรศัตรูพืชและโรคพืชนั่นเองนะครับ ตัวนี้มาดูกำมะถันเนื้อทองของบริษัทโซตัสตัวนี้นะครับชื่อสามัญก็คือซัลเฟอร์ ซัลเฟอร์เนี่ยก็คือกำมะถัน กำมะถันตัวนี้เนี่ย บ้านเราเนี่ยถ้ามาใช้กับพืชและทั่วโลกด้วยนะครับ จะใช้ในการป้องกันกำจัดไรศัตรูพืชและโรคพืชได้ในเวลาเดียวกันด้วยนะครับ มาดูนะครับชื่อสามัญของสารก็คือซัลเฟอร์หรือกำมะถัน บ้านเราตัวนี้อยู่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ดับเบิลยู จี อันนี้เป็นเปอร์เซ็นต์ ของสารเป็นเปอร์เซ็นต์ความเข้มข้นเนาะ ดับเบิลยู จี เนี่ยเป็นแบบ แกรนูเป็นเป็นแบบเม็ดละลายน้ำนะครับ เป็นสารกลุ่มอินออร์แกนิกอยู่ในกลุ่ม เอ็ม สอง ตัวนี้นะครับอยู่ในกลุ่ม เอ็ม สอง สารกลุ่ม เอ็ม สอง ยังไงลองย้อนไปดูที่ผมทำคลิปเกี่ยวกับสารป้องกันจากโรคพืชไว้นะครับกลุ่มนี้ มีคุณสมบัติยังไงกันบ้าง มาดูคุณสมบัติของกลุ่มตัวกำมะถันกันบ้างนะครับ คุณสมบัติของกำมะถันตัวแรกที่พี่น้องเกษตรกรจะต้องรู้คือเป็น ชนิดเม็ด ละเอียด นะครับไม่จับตัวกันเป็นก้อนแข็งสามารถกระจายโดยได้ในน้ำได้ดีเยี่ยมไม่อุดตันหัวฉีด เป็นแบบเม็ดก็คือตัวนี้นะครับเนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ดับเบิลยู จี เนี่ยเป็นแบบแกรนูลเป็นเป็นเป็นแบบเม็ด แล้วก็นำมาละลายน้ำ อันนี้เขาบอกว่าละลายน้ำได้ดีนะครับ มีประสิทธิภาพในการควบคุมไรศัตรูพืชและโรคพืชได้หลายชนิด โดยส่วนใหญ่บ้านเราก็จะนำมาใช้ในการป้องกันจัดไรศัตรูพืชก็จะได้ไรอยู่หลายชนิดพอสมควรนะครับแล้วก็โรคพืชก็ได้หลายชนิดเนื่องจากคุณสมบัติของกำมะถันเนี่ยมันเป็นเขาเรียกอะไร จะจัดว่ามันเป็นยาร้อนก็ใช่เพราะคุณสมบัติของกำมะถันเนี่ยมันร้อน นะครับเพราะฉะนั้นการใส่อัตราของกำมะถันเนี่ย ควรใส่ตามคำแนะนำที่เขาบอกไว้ในฉลากข้างซองหรือข้างขวดนะครับ การใช้ในใช้ปริมาณน้อยแต่ออกฤทธิ์ได้ดีเยี่ยมอนุภาคละเอียดขนาดเล็ก ไม่ทำให้เกิดความพิษต่อพืชต้องย้ำก่อนนะครับว่าที่เขาเขียนว่าไม่ทำให้เกิดความเป็นพิษต่อพืชนั่นหมายความว่า ท่านจะต้องใช้อัตราที่เขากำหนดและห้วงเวลาที่เขาบอกในฉลากเท่านั้น นะครับย้ำนะครับต้องใช้ในอัตราที่เขากำหนดในฉลากและใช้ในห้วงเวลาที่เขาบอกให้ใช้ ถ้าฉีดกลางแดดเนี่ย ต้องบอกไว้ก่อนว่า ไม่ใช่ว่ามันเป็นพิษนะครับถ้าฉีดกลางแดดเนี่ยมันเป็นพิษต่อพืชเราอย่างแน่นอนไม่เฉพาะกำมะถันนะครับตัวอื่นมันก็เป็นถ้าฉีดใส่กลางแดดนะครับ ผลพืชต่างๆที่เขาใช้นะครับ เขาก็แนะนำนะครับเช่นพวกไม้ผลส้มมะนาวเงาะทุเรียนมังคุดมะม่วงอะไรพวกนี้ พืชผักพืชตระกูลแตงพริกหอมกระเทียมไม้ดอกไม้ประดับพืชไร่ เอาไงก็พวกไม้ผลพืชผักไม้ดอกไม้ดอกพืชได้ได้ทุกชนิดเลย นะครับ อัตราที่ใช้ถ้าเป็นไรขาวในพริกใช้อัตราแปดสิบกรัมต่อน้ำยี่สิบลิตรพ่นเมื่อมีการระบาด อันนี้ถ้าเป็นไรขาวพริกนะครับ ใช้อัตราประมาณแปดสิบกรัมต่อน้ำยี่สิบลิตรพ่นเมื่อมีการระบาด ทีนี้ ก็ขอสรุปรวมเรื่องกำมะถันเนื้อทองคร่าวๆก่อนนะครับ กำมะถันเนี่ยมันมีอยู่หลายบริษัทที่ผลิตออกมาอนุภาคจะต่างกันหรือเปล่ารูปแบบต่างกันหรือเปล่านั้นแล้วแต่บริษัท แต่โดยส่วนใหญ่บ้านเราเนี่ยจะมีกำมะถันอยู่ประมาณ เป็นตัวชื่อสามัญซัลเฟอร์เนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ดับเบิลยู จี คือแบบเป็นเม็ดที่นำมาละลายน้ำแล้วก็พ่น นะครับกำมะถันบ้านเราเนี่ย ใช้ในการป้องกันกำจัดตัวนี้นะครับ ไรศัตรูพืชและโรคพืช ก็ต้องมีข้อย้ำเตือนอย่างหนึ่งว่ากำมะถันเนี่ย ไม่ว่าเขาจะเขียนว่าไม่เป็นอันตรายต่อพืชเราก็ตามย้ำนะครับ การที่จะไม่เป็นอันตรายนั้นต้องใช้ตามคำแนะนำเขาและช่วงเวลาที่เขาบอกเท่านั้นนะครับ หลายคนใช้กำมะถันอยู่อาจจะ ทราบเรื่องราวพวกนี้ดี เดี๋ยวไปดู ข้อมูลต่อไปเกี่ยวกับเรื่องกำมะถันนะครับ ต่อมานะครับขอนำข้อมูลของสำนักงานเกษตร และสหกรณ์จังหวัดอ่างทองซึ่ง เกษตรและสหกรณ์จังหวัดเนี่ยสังกัดอยู่ในกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับ เขาเขียนว่า ข้อมูลนี้มาจากเทคโนโลยีและภูมิปัญญาชาวบ้าน ของน่าจะเป็นเว็บ ส่วนของเกษตรและสหกรณ์จังหวัดมารู้จักกับกำมะถันนะครับ อันนี้กำมะถันเนี่ยก็เป็นเหลืองๆมันก็จะมีหลายประเทศที่มีพวกภูเขากำมะถันอยู่ที่เขาผลิตขึ้นมาเนาะ เป็นเหลืองๆเนี่ยรวบรวมโดยหนึ่งร้อยแปดสิบ หนึ่งร้อยแปดเกษตรนะครับ กำมะถันเนี่ยก็คือเป็นธาตุที่องค์ประกอบสำคัญในการสังเคราะห์โปรตีนในพืช และสัตว์ นะครับการสลายตัวของสารอินทรีย์ที่ลงใต้ดินจากการระเบิดของภูเขาไฟอันนี้เป็นที่มาของกำมะถันก็คือภาพเนี่ย นะครับเป็นก้อนๆใหญ่ๆเนี่ย จริงๆราคามันไม่แพงนะแต่เขามาแปรรูปทำไมมันแพงจังเลยนะครับ อันนี้ ต้องเรียนพี่น้องเกษตรกรนะครับว่าเดี๋ยว จะพามาดูตัวนี้ที่สำคัญของตัวนี้นะครับ กลไกอ่ะตัวนี้ดีกว่า ซัลเฟอร์ใช้ในการสัตว์กำจัดศัตรูพืชอะไรกันบ้าง ตามที่ผมได้กล่าวมาแล้วก็คือไรและโรคของพืชนั่นเอง ไรศัตรูพืชตัวนี้ที่เขาแนะนำกันครับได้แก่พวกไรสองจุดไรแดงมะม่วงไรแมงมุมเทียมไรเหลืองส้ม ไรแดงแอฟริกันในส้มไรแดงแอฟริกันในทุเรียนนะครับกลุ่มไรสี่ขาเช่นพวกไรสนิมส้มไรกำมะหยี่ในลิ้นจี่ลำไย ไรสี่ขาในมะพร้าวนอกจาก นี้ในต่างประเทศ ยังมีการแนะนำให้ใช้ป้องกันกำจัดไรแมงมุมเทียมหรือไรแดงเทียมด้วย นะครับ เอาง่ายๆไรเนี่ยก็เกือบทุกชนิดในบ้านเราก็ใช้พวกกำมะถันได้ ต่อมาก็คือเชื้อราโรคพืชนะครับพวกนี้ใช้ในตัวไหนครับพวกราแป้งในเงาะ ราแป้งในมะม่วงราแป้งในองุ่นราแป้งในถั่วลันเตาราแป้งในกุหลาบ ราสนิมในถั่วฝักยาวเอาง่ายๆก็คือ พวกราแป้งกับราสนิมนะครับสามารถใช้พวกกำมะถันนี้ได้ แมลงศัตรูพืชใช้ได้เปล่าในต่างประเทศมีคำแนะนำใช้ในการป้องกันจัดพวกเพลี้ยไฟในส้มได้ด้วยอันนี้ย้ำนะครับ ในต่างประเทศมีคำแนะนำในการป้องกันจัดเพลี้ยไฟในส้มได้ด้วย นะครับพืชที่แนะนำก็จะเป็นพวกไม้ผลเช่นส้มโอมะนาวทุเรียนเงาะองุ่นพืชผักเช่นพริกหอมกระเทียมไม้ดอกไม้ประดับ แล้วก็พืชไร่ นะครับอันนี้เป็นคำแนะนำก็คือไรศัตรูพืชและโรคพืชมีโรคอะไรบ้างที่เขาแนะนำไว้ นะครับหรือไม่ก็อ่านในฉลากข้างซองที่เขาแนะนำนะเขาจะบอกไว้อยู่นะครับ ต่อมานะครับตัวนี้นะครับ ในซัลเฟอร์หรือกำมะถันที่ขึ้นทะเบียนทั่วโลกมีสูตรอะไรบ้าง จากการสืบค้นของหลายสูตรก็จะมีสูตรตัวนี้นะครับซัลเฟอร์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ดับเบิลยู จี นะครับตัวที่ผ่านมาของกำมะถันเนื้อทองเนี่ย เป็นเม็ดละลายน้ำที่บ้านเราใช้อยู่ในปัจจุบันเนี่ยตัวที่สองซัลเฟอร์เปิดเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ ดี เอฟ Dry Vegetable ก็คือพวกแบบเป็น เป็นผงเป็นเป็นเม็ดละเอียดหน่อยนะครับ ตัวต่อมาก็คือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ดับเบิลยู พี เป็นแป้งผงแป้งละลายน้ำ เป็น powder เป็นแป้งนะครับ ตัวต่อมาก็คือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เอส ซี Suspension Concentrate ตัวนี้บ้านเราไม่ค่อยเจอเนาะคือแบบเป็นน้ำเนี่ยนะครับมันแบบเป็นน้ำไอ้ตัวเนี้ยบ้านเราไม่ค่อยเจอหรอกนะครับ สำหรับได้บ้านเรามีขึ้นทะเบียนได้แก่สูตรอะไรครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ดับเบิลยู จี ที่นำกล่าวเมื่อกี้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ดับเบิลยู พี แบบเป็นผง ดับเบิลยู จี นี่คือแบบเป็นเม็ดละลายน้ำ แปดสิบ ดับเบิลยู พี เป็นผงและ เอส ซี แบบเป็นน้ำนะครับแบบเป็นน้ำก็ บ้านเราเนี่ยผม ผมเจอน้อยเนาะ น่าจะไม่ค่อยเจอเห็นแต่เขาใช้แบบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ดับเบิลยู จี กับ ดับเบิลยู พี เนี่ยแต่ เอส ซี เนี่ยไม่ค่อยเจอนะครับพวกเนี้ยในในส่วนบ้านเราเนาะ ก็นี้พวก ใช้ในราก็ประมาณ สามสิบถึงห้าสิบ กรัม ถ้าเป็นไรศัตรูพืชก็ หกสิบถึงแปดสิบ กรัมต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร นะครับ ซัลเฟอร์ในแต่ละสูตรเนี่ย มีแหล่งผลิตอาจจะมีอนุภาคที่แตกต่างกันอนุภาคก็คือพวกขนาดของมันนะครับ ถ้าขนาดขนาดเล็ก มันจะทำให้ผิวสัมผัสได้มากเปิดโอกาสให้มีไอระเหยออกมารวดเร็ว แล้วออกฤทธิ์ในทันทีแต่อนุภาคเข้าสู่ปากใบก็มีความเสี่ยงนะครับในการเกิดพิษต่อพืชง่าย นะครับ ถ้าเช่นถ้าอนุภาคน้อยกว่า ศูนย์จุดห้า ไมครอนเอาง่ายๆก็คือ กำมะถันเนี่ยยิ่งอนุภาคมันเล็กเท่าไหร่ มันเขาเรียกว่า พอมันเข้าสู่ปากใบได้เนี่ยความเสี่ยง ที่มันจะเกิดพิษต่อพืชเนี่ยมันจะเกิดได้ง่ายกว่าแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องบอกไว้ก่อนว่า ถ้าไม่อยากให้มันเกิดพิษถึงถึงมันเป็นอนุภาคเล็กก็ตามพี่น้องเกษตรกรจะต้องใช้ตามคำแนะนำที่เขาบอกและช่วงเวลาที่เขาบอกมันถึงจะไม่เป็นแต่บ้านเราโดยส่วนใหญ่ก็ไม่ได้ใช้หรอกครับ ส่วนใหญ่ก็ตักตักตรงตวงเอาก็ไม่ค่อยได้ชั่งกัน บางทีมันก็อาจจะเกินก็จะอาจจะมีปัญหาเรื่องอาการใบไหม้ได้ก็มีนะครับ ถ้าอนุภาคขนาดใหญ่ มากกว่าประมาณร้อยไมครอน จะไอระเหยน้อยและออกฤทธิ์ช้ามีโอกาสอุดตันหัวฉีดได้ ก็อย่างว่านะครับบางทีราคาถ้าเป็นอนุภาคเล็กมันก็จะแพงหน่อยแต่ถ้าอนุภาคใหญ่มันก็จะถูกแต่ปัญหาก็คือ มันจะอ่าเขาเรียกว่าอะไรมันจะมีไอเวลาพ่นไปเนี่ยมันจะมี การอุดตันของหัวฉีดคือมันละลายไม่ดีนั่นเอง นะครับไอระเหยมันก็เกิดน้อยออกมาช้าบางทีมันอาจจะไม่เขาเรียกว่า ไม่ทันการต่อพวกไรศัตรูพืชก็ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะครับ ขนาดที่เหมาะสมก็ประมาณ ห้าถึงสิบ ไมครอน บ้านเราก็ได้จะอยู่ประมาณนี้เนาะนะครับ หรือบางตัวที่ละเอียดหน่อยก็จะแนะนำอัตราที่มันต่ำกว่านี้ นะครับ ก็ขออนุญาต สรุปรวมนิดนึงนะครับ อนุภาคของกำมะถันก็มีขนาดเล็ก ขนาดใหญ่และขนาดที่เหมาะสม ขนาดที่เหมาะสมเนี่ยเขาแนะนำ ห้าถึงสิบ ไมครอน แต่ถ้าขนาดเล็กจะเกิดอะไรขึ้น ขนาดเล็กเวลาเราพ่นผสมน้ำแล้วพ่นออกไปเนี่ย มันจะดูดซึมในใบได้เร็ว ถ้าใช้อัตราปกติเนี่ยไม่เป็นไร นะครับ แต่ถ้าอัตราเกินเท่านั้นเอง มันจะเกิดอาการเป็นพิษกับพืชนะครับ เนื่องจากว่า ยิ่งอนุภาคเล็กไอระเหยมันยิ่งออกมาเร็ว ไอระเหยพวกนี้เนี่ย เป็นเป็นพิษกับพืชได้ได้ง่ายด้วย ถ้ามันมีปริมาณมาก แต่ถ้ามีตามคำแนะนำของเขาเนี่ยมันก็จะไม่เป็นไร สอง ถ้าเป็นพวกอนุภาคใหญ่มากกว่าร้อยไมครอนเนี่ยไอระเหยจะน้อย บางทีมันไม่ทันกับพวกไรศัตรูพืชก็มี แต่ปัญหาตามมาคือมันละลายไม่ดี มันอุดตันหัวฉีด เพราะฉะนั้น ที่เหมาะสมคือประมาณ ห้าถึงสิบ ไมครอน แต่บ้านเราก็ผลิตอยู่ในช่วงที่เหมาะสมอยู่แล้วนะครับ แล้วคำถามต่อมาคือผสมสารซัลเฟอร์หรือกำมะถันกับผลิตภัณฑ์อื่นได้หรือไม่ อยู่ในถังเดียวกันเนี่ย สารกำมะถันสามารถผสมกับปุ๋ยน้ำ สารกำจัดแมลง สารกำจัดเชื้อราอย่างอื่นได้ สารองค์ประกอบของทอง สารองค์ประกอบของทองแดง พวก copper ผสมกันได้แต่ต้องระวัง แต่คนหนึ่งเรื่องปุ๋ยที่มีคุณสมบัติเป็นด่าง เพราะจะทำให้ประสิทธิภาพลดลง ถามว่าทำไมลดลง เพราะกำมะถันมันเป็นกรด นะครับ คือตัวนี้เนี่ยพี่น้องเกษตรกรจะต้องทราบอย่างนึงนะครับว่า ถ้าจะผสมผมแนะนำให้ถามบริษัทที่เขาผลิตมาก่อน ว่าผสมปุ๋ยน้ำตัวนี้สารกำจัดแมลงตัวนี้ได้หรือไม่ หรือไม่ก็ไปดูตาราง ของกรมวิชาการเขาแนะนำผสมว่าผสมอะไรบ้างนะครับ แต่ถ้าปุ๋ยที่มันเป็นกรดเนี่ยก็ไม่เป็นไร แต่ถ้ามันเป็นด่างเนี่ยงดผสมเลย นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูตัวอะไร ตัว ตารางป้องกันจัดศัตรูพืชที่ผมเอามาให้ดูในวันนี้อยู่นะครับ ต่อมาก็คือข้อควรระวัง ข้อควรระวังสำหรับกำมะถันมีอะไรบ้าง การใช้กำมะถันเนี่ยอาจเป็นพิษกับพืชขึ้นอยู่กับสภาพขณะใช้ ไม่ควรฉีดช่วงแดดจัดอุณหภูมิสูง โดยเฉพาะปลูกพืชในโรงเรือนจะมีความเสี่ยงสูง กว่าสภาพเปิด แน่นอนนะครับว่ากำมะถันเนี่ยมันร้อน ถ้าฉีดในอากาศแดดจัดๆอุณหภูมิสูงเนี่ยพืชเนี่ยดีไม่ดีเหี่ยวคาที่เลย ถ้าใช้ในปริมาณมาก แต่ใช้ในปริมาณปกติ ถ้าฉีดในแดดมันก็มีผลเหมือนกันอาการใบไหม้อะไรพวกนี้มันเกิดแน่นอนนะครับ เพราะนั้น ควรงดเว้นในช่วงที่แดดจัดนะครับ สอง ควรลองใช้ในอัตราต่ำ หากไม่มีอาการเป็นพิษค่อยเพิ่มอัตรา ตัวนี้เนี่ยก็พี่น้องเกษตรกรก็จะทราบกันดีนะครับว่า ถ้าสารตัวไหนเนี่ยไม่เคยใช้ หรืออยากใช้ตามคำแนะนำในพืชที่เราไม่รู้ว่าพืช เขาเรียกว่าอะไร ถ้าในในซองนั้นบอกว่าใช้ กับผักชนิดนี้ชนิดนี้ แต่เผอิญผักที่เราปลูกไม่ใช่ผักชนิดในนั้น นะครับ เขาแนะนำว่า ยี่สิบ กรัมต่อน้ำยี่สิบ เราก็ใช้สักสิบกรัมก่อน ถ้ามันไม่เป็นพิษก็ค่อยเพิ่ม ยี่สิบ กรัม แต่ถ้า ยี่สิบ กรัมเป็นพิษก็แสดงว่าไม่ใช่แล้ว ต้องลดปริมาณลงมา อันนี้เป็นการทดสอบประมาณนั้นนะครับ ไม่ควรใช้สารจับใบ สารแผ่กระจายลดแรงตึงผิว กับกำมะถันเพราะอาจทำให้เกิดพิษและจะเสี่ยงเพิ่มมากขึ้นถ้าอุณหภูมิสูง นะครับ อันนี้ก็ต้องระวังว่าการพ่นพวกนี้เนี่ยเราไม่ควรใส่สารจับใบ มันจะทำให้เป็นพิษกับพืชได้ง่าย ต่อมาคือไม่ควรพ่นกำมะถันในพืชที่ไม่แนะนำ นะครับ พืชที่ไม่แนะนำแล้วก็ ไม่ควรพ่นกำมะถันก่อนหลังสารประเภทน้ำมัน เช่น petroleum oil white oil อย่างน้อย สอง สัปดาห์ เพราะจะทำให้เกิดพิษกับพืช โดยเฉพาะพืชตระกูลส้มควรเว้นประมาณ สาม สัปดาห์ นะครับ ตัวนี้เป็นประเด็นสำคัญเนาะ พี่น้องเกษตรกรก็ คงจะสงสัยว่า กำมะถันผงเนี่ยถ้าจะใช้ร่วมกับสารประเภทน้ำมัน เช่นพวก petroleum oil white oil อะไรพวกนี้ สารพวกนี้เนี่ยอย่างน้อยนะครับ ถ้าจะพ่นเนี่ยห่างกันอย่างน้อย สอง สัปดาห์ ถ้าพ่นรวมกันหรือผสมรวมกันเนี่ยห้ามเลยนะครับ กำมะถันห้ามผสมรวมกันกับ petroleum oil white oil พวกพวกน้ำมันนะครับ มันจะเกิดพิษกับพืช แต่ถ้าจะฉีดก็คือฉีด white oil petroleum oil ก่อน นะครับ ถ้าฉีดก่อนเนี่ย เว้นไปประมาณทั้งสองสัปดาห์ค่อยฉีดพวกกำมะถัน หรือ ฉีดกำมะถันก่อนก็เว้นประมาณทั้งสองสัปดาห์ค่อยฉีด white oil อะไรอย่างเงี้ยสลับกันอย่างเงี้ยนะครับ แต่ห้ามผสมกัน แต่พืชตระกูลส้มเนี่ยห่างกันสามสัปดาห์ เดือนหนึ่งก็ดีนะครับ ต่อมาห้ามผสมสารกำมะถันประเภทน้ำมันนะครับหรือสูตรน้ำมันพวกสูตร อี ซี ดับเบิลยู เอ่อ อี ดับเบิลยู ดี หรือ โอ ดี พวกนี้บ้านเราก็เป็นสูตร อี ซี เนาะ ก็คือสูตร อี ซี เนี่ยงดเว้นผสมกับพวกเอ่อเขาเรียกอะไร กำมะถัน นะครับกำมะถันเนี่ยงดเว้นเลยเพราะจะทำให้ใบ เกิดอาการไหม้หรือเป็นพิษกับพืชได้ง่าย ห้ามผสมสารกำมะถันนะครับกับสารพวกแคปเทนบาโดมิกเจอร์คอร์พาริฟอร์ดอะไรพวกนี้ มันเป็นพิษต่อพืชนะครับ อันนี้เป็นข้อควรระวัง อะไรบ้างนะครับซัลเฟอร์เป็นพิษกับพืชได้ง่าย ไม่ควรพ่นในช่วงแดดจัด นะครับ ถ้าพืชที่ไม่เคยใช้ ให้ใช้อัตราต่ำก่อน เช่น ถ้าเขาแนะนำ ยี่สิบ กรัมต่อน้ำ ยี่สิบ ก็ใช้สัก สิบ กรัมก่อนนะครับ เป็นการทดลอง ไม่ควรผสมสารจับใบหรือสารแผ่กระจาย เพราะจะทำให้เกิดพิษกับพืชได้ง่าย นะครับ ไม่ควรใช้ในพืชที่ไม่มีคำแนะนำ ไม่ควรพ่นซัลเฟอร์ก่อนหรือหลังพ่นสารประเภทน้ำมันเช่น petroleum oil white oil อย่างน้อย สอง สัปดาห์ ถ้าเป็นส้มเว้น สาม สัปดาห์นะครับ ไม่ควรผสมสารประเภทน้ำมันกับกำมะถันด้วยกัน เช่นพวกสูตร อี ซี ทั้งหลายนะครับ ห้ามผสมสารกำมะถันกับพวกแคปเทนบอโดมิกเจอร์และตัวคอร์พาริฟอร์ซึ่งบ้านเราก็แบนไปแล้วเมื่อ หนึ่งมิถุนายนหกสี่นะครับ อันนี้เป็นข้อควรระวังสำหรับกำมะถันผง เดี๋ยวเราไปดูราคาก่อนนะครับ ราคามีราคาเท่าไหร่กันบ้าง ราคากำมะถันผงปัจจุบันนี้นะครับไมโครไทออนตัวนี้เนาะ นะครับ กำมะถันพวกนี้เนี่ยอยู่หนึ่งกิโลกรัมเนี่ยอยู่ประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบห้าบาทราคาณสิบเจ็ดมีนาสองห้าหกเจ็ดนะครับ อันนี้ของบริษัทโซตัสอีกของบริษัทหนึ่งอันนี้ของซาโกร ซาโกรเนี่ยหนึ่งกิโลกรัมเหมือนกันหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบบาท ซาโกรเนี่ยเป็นสูตรอะไรเป็นสูตร ดับเบิลยู จี ของไมโครไทออนก็เป็นสูตร ดับเบิลยู จี เหมือนกันเป็นเม็ดเหมือนกัน ของโซตัสก็เป็นเม็ดของซาโกรเนี่ยก็เป็นเม็ด แล้วของตัวนี้ของอะไรของ ของลัดดาตัวนี้ก็เป็นแบบเป็นเม็ดบ้านเราก็จะเห็นแต่แบบเป็นเม็ดเป็นเม็ดละลายน้ำออกมาผลิตคล้ายๆกันนะครับตัวนี้ เดี๋ยวเราไปดูการตารางผสมสารเคมีกันก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาดูตารางผสมสารเคมีกันก่อนนะครับเพื่อนๆดูตรงนี้เนาะ นะครับ ขออนุญาตนำปากกาตัวนี้นะครับเห็นไหมครับด้านล่างสุด ซัลเฟอร์ผงซึ่งตารางพวกนี้ผม เคยโพสต์ใน คลิปชุมชนในช่องโลกแห่งการเกษตรของผมนี่แหละให้มีดาวน์โหลดให้นะครับเป็นของ กรมวิชาการเกษตรส่วนสำนักป้องกันกำจัด พืชโรคพืชอะไรพวกนี้นะครับ สำนักงานวิจัยพัฒนาอารักขาพืชกรมวิชาการเกษตรตัวนี้นะครับ ลองไปโหลดใช้ดูเนาะนะครับกำมะถันผงอยู่ตรงนี้นะครับ ซัลเฟอร์ผง สีขาวเนี่ยผสมกันได้น้ำเงินเนี่ยได้แต่ต้องระวัง เขียวอย่าผสมจนกว่าจะได้รับรองจากผู้ผลิต ม่วงดูละเอียดด้านหลังเหลืองไม่ผสม ถ้าหากไม่จำเป็นแดงเนี่ย ห้ามผสมกันเลยนะครับ เรารู้ตัวนี้แล้วเราก็มาดูนะครับอันนี้กำมะถันผงซัลเฟอร์อยู่ตรงนี้นะครับด้านล่าง ตัวนี้เนี่ยเราไล่จากแนวนอนก่อน ครับตรงนี้ปั๊บ เราไล่ขึ้นด้านบน ไล่จากตัวแดงนะครับตัวแดงตัวนี้เห็นไหม ขึ้นด้านบนปื๊ดลงไปผมลาก แดงเนี่ยเขาผสมกันไม่ได้ตัวไหนครับก็คือโบโดเมกเจอร์ ลากจากโบโดเมกเจอร์ลงมาให้มันตัดกับซัลเฟอร์ผงและกำมะถันผง ถูกช่องสีแดงพอดี นะครับเห็นไหมฮะ ถูกช่องสีแดงพอดีคือผสมกันไม่ได้ อีกช่องสีแดงตัวนี้อีกตัวหนึ่งตัวนี้ ตัวไหนครับปื๊ดขึ้นมา ผสมกับตัวไหนครับอ่าผสมกับตัวนี้คือ petroleum oil spray หรือ white oil นะครับ petroleum oil กับ white oil เนี่ย ห้ามผสมนะครับตัวนี้เนาะเป็นสีแดงๆต่อมาตารางสีม่วงๆตัวที่ห้าให้ดูรายละเอียดด้านหลังกับตัวไหนครับ ไล่ขึ้นมาก็จะกลุ่มตัวนี้ครับไดคอฟอนคลอโรเบนโซเฟตนะครับคลอโรเบนซิเลตตัวนี้ ในความ เข้าใจผมเนาะ ถ้าพี่น้องสิกรดูตารางพวกนี้แล้วไปพลิกดูด้านหลังเนี่ยตัวตัวห้าเนี่ยเขาว่ายังไงเพื่อนๆดูนะ ตัวเลขห้าเนี่ยเขาจะว่ายังไงขออนุญาตแป๊บหนึ่งมันอาจจะช้าหน่อยอ่ะตรงนี้นะครับ ตัวเลขห้าเนี่ยนั่นหมายความว่า หลังพ่นกำมะถันผงสองสัปดาห์จึงพ่นไดคอฟอนได้ อ่าโอเคนะครับอันนี้มันจะมีความหมายอยู่เลขต่างๆไอตัวสีม่วง เพราะฉะนั้น ตัวถ้าพี่น้องเกษตรกรเนี่ยนะครับ ตัวเลขห้าเนี่ย นะครับ ถ้าจะพ่น พวกนี้ได้เนี่ย ต้องเว้นไดคอฟอนเนี่ยอยู่ประมาณสองสัปดาห์หมายความว่าพ่นกำมะถันไปแล้วหนึ่งครั้ง ถ้าจะพ่นพวกไดคอฟอนหรือคอโรเบนซิเลตเนี่ย ต้องเว้นไปประมาณสองหรือสามสัปดาห์อย่างน้อยต้องสามสัปดาห์ก็ได้นะครับ แต่ในเขาแนะนำสองค่อยพ่นพวก ไดคอฟอนหรือคอโรเบนซิเลต เพราะเพราะถ้าพ่นไปเนี่ยยังไม่ถึงสองสัปดาห์เนี่ยพืชเนี่ยมันจะเกิดอาการเป็นพิษ โอเคไหมครับสำหรับหมายเลขห้าเนาะ ต่อมาไอ้กลุ่มเนี้ยนะครับ ที่ผสมได้มีอะไรบ้าง เราไล่จากตัวนี้เลยขึ้นไปนี่เลย กลุ่มนี้ได้หมด ตัวไหนครับตัวนี้ อ่าตัวนี้คือ อะมิทราดเบนไซฟูทินคาร์บอริลไพเฟนทริน คอฟูอาซูรอนไซเปอร์เมทรินไดอาซินอน นะครับ อันนี้ผสมกับกำมะถันผงได้พวกนี้อันนี้เป็นพวกยาฆ่าแมลงเนาะ นะครับ แล้วก็พวกนี้ก็ได้พวกนี้ ตัวนี้เห็นไหม น่าจะอยู่ประมาณ ตัวนี้เมทินอน อยู่ประมาณนี้นะครับอันนี้ก็ผสมได้ ผสมกันพวกกำมะถันเนาะแต่ว่าพี่น้องเกษตรกรต้องทราบอย่างหนึ่งนะ ไอ้ที่ว่าตารางก็ให้ผสมได้ผสมได้เนี่ย ไม่ให้ผสมเกินนะอัตราเท่าไหร่เนี่ยต้องไปดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ถามว่าเราจะรู้ได้ไงว่าอัตราเท่าไหร่ นะครับ ถ้าพี่น้องเกษตรกรจะผสมตามตารางที่ผมกล่าวมาของกรมวิชาการเกษตร พี่น้องเกษตรกรจะต้องทดสอบก่อนนะครับว่า พอผสมกันแล้วเนี่ยแยกกันก่อนนะครับไม่ใช่ผสมในถังผสมใส่ กล่อง อะไร ถังผสมข้างนอกเล็กๆก่อนเช่นถังที่มีสีใสๆถังอะไรพวกนี้ ผสมกันดูก่อนมันเข้ากันได้ไหมถ้ามันเข้ากันได้ลองไปพ่นพืชดู ถ้าอัตราที่ใช้เนี่ยพ่นพืชแล้วมันเป็นพิษ ก็คือลดอัตราการผสมลงระหว่างสองตัวนี้โอเคไหมครับ ไม่ใช่ว่าผสมเขาแนะนำให้ผสมผสมได้แล้วก็ผสมฉีดพ่นครั้งเดียวเลยอันนั้นไม่ใช่นะครับ มันอาจจะเป็นพิษได้ง่าย เพราะฉะนั้นวิธีการพวกนี้เนี่ย ถึงเขาจะแนะนำให้ผสมก็ตามแต่เราต้องทดสอบก่อน ว่าอัตราที่กรมวิชาการหรือทางอะไร กรมวิชาการแนะนำให้ผสม สมมุติว่าอย่างนี้นะครับ ทางซองเนี่ยสมมติว่าผสมผมจะผสมซัลเฟอร์เนาะ ยกตัวอย่างเนาะซัลเฟอร์กับ ตัวอะมิทราตซึ่งผสมกันได้ตัวนี้เห็นไหมฮะ มันตกช่องขาวพอดี ถ้าอะมิทราตบอกว่า ยี่สิบซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตร กำมะถันผงก็บอกว่ายี่สิบกรัมต่อน้ำยี่สิบลิตรกัน
ตักตวงเอามาอย่างละยี่สิบกรัมผสมกันนะครับในน้ำยี่สิบลิตร อ่ามันจะเป็น ประมาณสี่สิบกรัมสี่สิบซีซีพอดีใช่ไหมฮะฝ่ายละยี่สิบ พอไปพ่นพืชถ้าสมมุติว่ามันเป็นพิษก็ควรลดอัตราลง ถ้ามันไม่เป็นพิษ แสดงว่ามันใช้ได้ ครับอันนี้เป็นวิธีการทดสอบก่อน ส่วนตัวผมถ้าผมจะพ่นเนี่ยผสมสองสารสองตัวเนี่ย ตามคำแนะนำเนี่ยผมจะแนะนำในลักษณะอย่างนี้ผมก็ใช้วิธีนี้เหมือนกัน นะครับ ถ้าผมจะพ่นสองตัวนี้นะ เพื่อป้องกันว่าต้องทดสอบดูก่อนว่า มันเหมาะกับพืชเราไหมหรือจะใช้ในฟอกกี้ก็ได้ลดอัตราลงมานะครับแต่คำนวณอัตราลดหย่อนลงมาตามอัตราที่เขาบอกนะครับ ทดสอบดูก่อนว่าอัตรานี้มันเหมาะไหมถ้าไม่เหมาะก็คือลดอัตราลง หรือถ้าไม่ยกลดอัตราลงเราก็ไม่ต้องผสม พ่นแยกเลยก็ได้ อันนี้จะจะง่ายกว่า นะครับ ต้องแนะนำอย่างนี้ก่อนไม่ใช่ว่าเขามีตารางให้ผสมเราก็ผสมเลยอันนั้นอาจจะเสี่ยงต่อการเป็นพิษต่อพืชของเรานั่นเองนะครับ ครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับพี่น้องเกษตรกรไม่มากก็น้อยหากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย
หลักการที่สำคัญมากในการดูจิตที่ขอย้ำก็คือให้รู้อารมณ์เฉยๆอย่าไปพยายามละอารมณ์นั้นเด็ดขาดจะเดินทางผิดทันทีเพราะอารมณ์ทั้งปวงนั้นเป็นตัวขันธ์เป็นตัวทุกข์ผู้ปฏิบัติมีหน้าที่รู้เท่านั้นอย่าอยากมีตัณหาที่จะไปละมันเข้าหลวงปู่ดูลย์อตุโลวัดบุรพารามจังหวัดสุรินทร์ ไม่ถอยไม่สู้ไม่อยู่ไม่หนีนั่นแหละสติสัมปชัญญะที่เป็นองค์มรรคจริงๆท่านเขมานันทะเมื่อจำสภาพความรู้ตัวได้แล้วเมื่อเจออารมณ์มันจะไม่เอาอารมณ์ไม่ใช่ว่าเรามีอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ในการละกิเลสที่จริงมันไม่เอามันเลือกตัวมันมันเลือกถนอมตัวมันไว้ท่านเขมานันทะ สุดท้ายขอรัตนาคุณพระรัตนตรัยคุ้มครองพี่น้องเกษตรกรทุกท่านให้อยู่ดีมีสุข ขอบคุณและสวัสดีครับ